ไปไป โอ้ครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกครับ ดูครับหน้าฝน <laughs> ฝนตกพอดีครับ เจอน้ำตกแล้วฝนตกอะ เที่ยวกันยังไงครับ ตอนนี้ร่มก็ไม่ได้เอามานะครับ นี่ครับพรานนำทางครับวันนี้ <laughs> โชคร้ายครับวันนี้โชคร้าย ดูน้ำตกโอ้โหสวยมาก ไปครับไปครับ เราเดินต่อไปครับ นู่นครับนู่นอีกคนหนึ่งครับพรานครับพรานเก่งครับ ตอนนี้เราต้อง กลับกันเร็วครับ ดูน้ำตกยังสวยเลยครับอือหือแล้วเอ้ยช้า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  ไปไปไป ไปไปไป ฮะ ปืนอยู่ไหน อุ้ย โอ้ครับนี่ครับพรานเก่งครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยฝนตกช่วยด้วย